ไปเที่ยวมาเลเซียที่ไม่ต้องเตรียมตัวแต่ต้องเตรียมใจ หนึ่ง ห้องน้ำไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ เพราะว่ามีสายยางแต่ไม่มีหัวฉีดค่อนข้างตกใจแล้วก็แบบฮะอะไรนะฮะเอาใหม่สิ
แล้วก็การเดินทาง
เดินทางของที่นี่เราค่อนข้างโอเคมากเลยนะ
สถานีเข้าใจง่าย ราคาถูก แล้วก็แบ่งแยกโซนผู้หญิงด้วย
ใครที่ไปคนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงก็สามารถมานั่งโซนตรงนี้ได้เลยนะ
สาม
การท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่มาเลเซียคือเคร่งเรื่องศาสนามาก
ใครที่มีแผนจะเข้าวัดก็คือต้องใส่กระโปรงยาว
หรือขายาวแต่งกายแบบสุภาพและสำรวม
ที่นี่เขาดุมาก
เห็นชาวต่างชาติเขาใส่สั้นขึ้นไปบนวัด
เจอคุณพี่ที่วัดบ่นฉ่ำบ่นยาวเลยอะบ่นจนอายทุกคนใครจะไปเที่ยววัดก็ระวังตัวกันนิดนึงนะคะ
สี่ เรื่องอาหารการกิน
ที่นี่กินง่ายอยู่ง่ายแทบจะมีอาหารทุกประเทศเลย
ส่วนใหญ่อาหารจีนจะค่อนข้างเยอะ บางร้านก็ต้องใช้มือกิน
ถ้าไม่ถนัดขอช้อนเขาได้นะทุกคนนี้เราลองดูอยากเข้าถึง
อัน
signature สรุปล้างมือฉ่ำ
ใครที่จะไปประเทศมาเลเซียเร็วๆนี้
ขอบอกเลยว่าประเทศนี้เที่ยวง่ายอยู่ง่ายมากๆแถมราคาเรื่องการเดินทางคือดีมาก
แนะนำ
ต้องกินนาซีลามะไม่งั้นคือไปไม่ถึงอะทุกคน